เราจะรู้เลยว่าจังหวะมันจะเป็นยังไง
ของเราอะไรครับหนักสุดของเรื่องนี้การเล่นไม่เป็น
จริงๆจริงๆถ้าถามว่าเรื่องหนักสุดอะผมให้เครดิตน้องเวียนะคือตัวผมเองไม่ได้ จริงๆถ้าใครไปดูเรื่องนี้จะรู้เลยว่าโอ้โหน้องแบบไม่ใช้ stand-in เลยนี่ผมยืนยันเลยว่าน้องไม่มี stand-in นะน้องไม่ได้ให้มีตัวแทนเล่นไม่มีน้องเล่นเองหมดเลยใช่เพราะฉะนั้นคือโอ้โหน้องจะหนักกว่าผมเยอะ ใช่ครับ
อย่างความน่ากลัวของอินดี้มันจะออกมาในรูปแบบไหนอะไรยังไงกับรอดตายครับ
ความน่ากลัวผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ของตัวละครใช่ความอาฆาตแค้นสิ่งที่เราทำไปสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเรื่องปมที่มันผูกตอนแรกแล้วมันจะคลายยังไงคือผมว่ามันไม่ได้มีจุด ผ่อนหรือว่าจุดที่แบบ break down หรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันจะไปสรุปตอนจบทีเดียวนู่นนี่นั่นหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของอะไรแบบนี้มากกว่า
ไล่ไปเลยนะครับน้องครับแนะนำตัวแล้วก็ character ที่เราเล่นเป็นอะไรยังไงครับ
ค่ะจีน่านกิตตารามโนค่ะ รับบทเป็นในเรื่องก็คือจีน่าเลยค่ะ รับบทเป็นหลานของนาทัศน์ค่ะ ก็คือพี่อินดี้ก็ในเรื่องก็จะคอยช่วยเหลือน้องเวียที่โดนตามล่าค่ะ ก็ น้องเวียก็คือหนักจริง ๆ เจอทุกอย่างจริง ๆ ก็อยากให้ทุกคนแบบเป็นกำลังใจให้น้องด้วยค่ะ
อ่ะพี่เปิ้ลครับของเราครับยังไงบ้างครับกับเรื่องนี้ครับ
ค่ะ
รอดตาย
เรื่องนี้นะคะเปิ้ลก็รับบทเป็นเค้กนะคะ ซึ่งเป็นตัวเฉลยของเรื่องถือเป็นตัวสำคัญตัวหนึ่งของเรื่องเลยนะคะ ค่ะ
เราจะได้เห็นอะไรแปลกใหม่จากแบบดราม่าหรือ สยองขวัญอะไรอย่างนี้ไหม
อย่างแรกที่เป็นความแปลกใหม่ของวงการภาพยนตร์ไทยนะคะ ก็คือ เราไม่ค่อยจะมีภาพยนตร์ที่เปิดโอกาสให้เด็กเข้ามาแสดงฝีไม้ลายมือได้เต็มที่เท่าเรื่องนี้มาก่อน ถือเป็นหนังสยองขวัญเพียงเรื่องเดียวในรอบปีนี้ที่ใช้เด็กๆที่อายุยังน้อยๆขนาดนี้แล้วทำให้เด็กๆไทยเนี่ยได้โชว์ความสามารถไปถึงต่างประเทศ แล้วก็เรื่องนี้ก็ยังมี นายทุนที่เป็นชาวต่างชาติเป็นคนเกาหลี คือเขาอ่านบทปุ๊บอ่ะคือเขาแบบดีดนิ้วเลยว่าแบบโหยเรื่องนี้น่าสนใจสุดๆเลยอะไรเงี้ยค่ะ แต่เปิ้ลก็คงเล่ามากไม่ได้อยากให้ทุกคนตามไปดูค่ะ
แต่ตัวพี่เปิ้ลจะเป็นตัวเรียกว่าปิดเกมหรือปิดเรื่องสำหรับเรื่องนี้
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นตัวที่แบบเป็นตัวเฉลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวปิดจ็อบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าไม่มีพี่เปิ้ลคือ อ๋อ เอออ่ะเดี๋ยวไปดูกันเนอะอย่าเพิ่ง spoil
ใช่ไม่อยาก
ใช่
spoil มากค่ะ แต่ว่ารับรองว่าไปดูแล้วมันจะมีอะไรที่เราแบบ
สนุก
นึกว่าเป็นอย่างนี้แต่ก็ไม่ใช่อย่างนั้น
สนุกลุ้น สนุกลุ้นตลอดใช่ครับ
อย่าไปคาดเดาเลยตอนนี้ เพราะว่าคุณคาดเดาไม่ถูกหรอกค่ะ
เออครับคุณพี่ครับของ
ครับผมออฟณัฐพลอมรพัฒน์ครับก็ รับบทเป็นทหารบ้าครับซึ่งในตัวละครเนี้ยมันก็เป็นแบบตอนแรกพี่ใหญ่ติดต่อมาบอกให้ตัวละครเนี้ย
เออ
มันเป็นตัวละครที่คาดเดาไม่ได้
ครับ
แล้วก็เหมือนจะดีจะร้ายแล้วก็เป็นจิตเป็นไซโคอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่อยู่ในเกาะซึ่งน้องเนี่ยหลงมาในเกาะแล้วก็ต้อง survive เอาชีวิตรอดให้ได้
ครับ
จากน้ำมือทหารที่แบบเป็น ต้องลองดูต้องลองดูต้องลองดูคือแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยจบแบบปลายเปิดให้คนดูคิดผมว่าสนุกตรงนี้
เออ
ซึ่งหนังไทยตอนนี้ยังไม่ค่อยมีลักษณะนี้ผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดว่าสื่อมวลชนต่างๆแล้วก็ผู้ชมเนี่ยได้มาชมเรื่องนี้เนี่ยการแสดงของทุกท่านเนี่ยผมว่า สนุกแน่นอนครับ แล้วก็อยากให้ไปชมในโรงภาพยนตร์ครับ ครับ กับเรื่องรอดตายครับ
ใครคนแรก
น้องเฟิร์น
ค่ะ สวัสดีค่ะ เฟิร์นภัสรินนะคะ ก็ในเรื่องเนี่ยเป็นตัวละครลับค่ะ ต้องไปรอติดตามดีกว่า แล้วก็เป็นเรื่องแรกที่ได้ร่วมงานกับพี่ใหญ่ด้วย แล้วก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกด้วย ก็ฝากด้วยนะคะ
น้องครับไล่มาเลยครับแนะนำตัวแล้วก็ character ครับเราเล่นเป็นอะไรยังไงของรอดตายครับ
เป็นลูกน้องเฮียครับผม ลูกน้องของพ่อ น้องเวีย
อ๋อ พี่ป๊อป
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 พี่ป๊อปครับคนกลางมาพี่ป๊อปมากลางก็ได้อ่ะป๊อปมานี่เลย กลับมานี่เลย
ก็สวัสดีนะครับ ก็ผมก็ แหมฝากตัวไว้ด้วยนะครับ กับน้องใหม่นะครับสำหรับวงการบันเทิงนะครับ ก็สำหรับเรื่องนี้ก็ผมก็เล่นเป็นจริงๆอ่ะมันคือตัวละครซึ่งผมรับเชิญจากพี่ใหญ่นะครับ แต่ว่ามันเป็นตัวที่สารตั้งมันเป็นตัวละครเป็นตัวสารตั้งต้นที่ทำให้ระหว่างอินดี้กับน้องเนี่ย เกิดการ ไล่ล่ากันเกิดขึ้น เนี่ยมันมาจากตัวนี้ไอ้ตัวละครตัวนี้
แสดงว่าตัวพี่ใหญ่ก็คือเป็นตัวละครตัวหนึ่งหรือบทบาทตัวหนึ่งที่สำคัญของเรื่องนี้เหมือนกัน
ถูกต้องครับ ก็รับเชิญอยู่แค่เท่าไหร่4-5 ซีนเอง แต่ว่ามันเป็นตัวละครเหมือนเป็น master ว่า ไอ้ตัวเนี้ยแหละ ที่ทำให้เกิดเรื่องราวระหว่างสองคนนี้เกิดขึ้น ทั้งหมดเลย ครับ
ความพีคที่พี่ใหญ่เล่นมันจะอยู่ที่ตรงไหนอะไรยังไงครับ
ความพีคเหรอฮะ คือโผล่มาก็ อารมณ์อย่างเดียวเลย ใส่กับอินดี้อย่างเดียวเลยครับ
เป็นการกลับมาเล่นภาพยนตร์ในรอบกี่ปีอะคะพี่บอล
อ๋อปีที่แล้วยังมีปีที่แล้วไปเล่นไอ้นี่ครับ หุ่นพยนต์ ไปเล่นหุ่นพยนต์อยู่นะครับ แล้วตอนนี้ก็กำลังเตรียมของตัวเองอยู่เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่า ยังตกลงกันเรื่อง budget ยังไม่ลงตัวใน ยังเคาะกันไม่ได้อะครับนะก็อยากจะเนี่ยทางผู้ใหญ่ทางเมเจอร์เนี่ยแหละ นะครับ
เรื่องนี้ร่วมงานกับเด็กตั้งแต่ เล็กเลยยังไง
ไอตัวนี้แจ๋วไอตัวนี้แจ๋วไอตัวนี้ก็แจ๋วใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
เด็กอีกหนึ่งคนเราเป็นใครอะไรยังไงคะเนี่ย
ลูก ไปอยู่
เข้ามา
บอก character เลยลูก
ไม่เห็น
เอา
ตรงนี้ไหมตรงนี้
เดี๋ยวไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวเก้าอี้มา
พูดเลย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงปอแป๊บนึงเอาเก้าอี้ให้น้องหน่อย
ให้น้องแนะนำตัวก่อนครับผม
ขึ้นเลยลูก
เก้าอี้หักเก้าอี้หักไหม
ตัวเบลเลอร์เลย แนะนำ
แนะนำเราชื่ออะไร
ผมชื่ออาโปครับ
ดังๆลูก
พูด
ผมชื่ออาโปครับ
ในเรื่องเราเล่นเป็นอะไรยังไงลูก
ยังบอกไม่ได้ครับ ต้องไปดูใน โรงครับ
แล้วเป็นยังไงตอนถ่ายทำยากไหมครับ
ยากไหม
ยากมันกินอย่างเดียวไม่ยากหรอกมันกินอย่างเดียวกินกับเล่นเกมอ่ะกินกับเล่นเกมอย่างเดียว
ไม่ยากเพราะว่าเราเล่นเป็นตัวเองแล้วก็กินข้าวเยอะในกอง อ๋อโอเค แต่เรื่องนี้สนุกแน่นอนเนาะรอดตายเนาะ ฮะ คุณที่ผู้อำนวยการครับ เดี๋ยวหนูมาอยู่ที่เดิม คุณพี่ครับ
วราพรสีม่วงนะคะครูป๊อป แล้วก็เป็น acting coach ด้วย แล้วก็ชอบเรื่องนี้มากเลยเพราะว่าผู้เขียนบทเนี่ยเขียนได้ดีมาก แล้วก็เป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นเร้าใจแล้วก็เลยแบบว่ามาร่วมกันตรงนี้ดีกว่า แล้วก็อยากให้หนังตรงนี้ ประทับใจกับผู้ชมผู้ดูทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ในเรื่องนี้ก็แอบเล็กๆได้เล่นบ้าง
เป็นรับเชิญเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เราพอจะบอกได้ไหมว่าเรารับเชิญเป็นอะไรประมาณ
อ๋อเป็นตัวเฉลยพี่อ๊อฟ ว่ามันเป็นแบบเชื่อมเหตุการณ์อย่างไร
แต่พอเราเป็น acting coach มันยากไหมครับกับการโค้ชทั้งรุ่นเด็กรุ่นใหญ่รุ่นอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ไม่ยากอะแต่ก็มีบางทีเพราะว่าเด็กเขายังไม่บางทีก็ไม่ได้ผ่านการเรียนมา ก็จะต้องมานั่งแบบ
น้อง
แล้วใกล้วันเข้าโรงภาพยนตร์แล้วใครจะเป็นตัวแทน
ผู้กำกับ
ให้น้องเวียเดี๋ยวน้องเวียครับ ให้พี่ใหญ่ฝาก
ครับผมฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยครับเข้าโรงภาพยนตร์วันที่ 10 กรกฎาคมที่จะถึงเนี่ยครับผมเป็นทางเลือกใหม่ของหนังไทยเปิดใจลองเข้าไปดูนะครับผม
น้องเวียฝากหน่อยลูก เชิญมาดูหน่อยพี่เป็นครับ
อย่าลืมมาดูหนังเรื่องรอดตายนะครับฉายในวันที่ 10 กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศครับ
ตกลงรอดหรือตาย
มาเป็น
ต้องติดตาม
มาชมมาดูกันเยอะๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับเชิญถ่ายรูปหน่อยนะคะถ่ายรูป
ครับ
มองกล้องครับมองกล้องครับยืนก่อนนะ 1 2 1 2